ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook Police News ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่และลุงพลดังนี้ครับ เจ้าหน้าที่ป่าไม้เตรียมประเมินค่าเสียหายทางแพ่ง ด้านสิ่งแวดล้อมหลังลุงพลตัดไม้สร้างพญานาค และการปรับพื้นที่ถือเป็นต้นเหตุของภาวะโลกร้อน เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่ป่าไม้ มหสอง มุกดาหาร เข้าเก็บตัวอย่างดินบริเวณลานพญานาคข้างบ้านนายชัยพลวิภาพร้อมกับวัดพื้นที่ เพื่อนำหลักฐานเตรียมประเมินค่าเสียหายทางแพ่ง ด้านสิ่งแวดล้อม เนื่องจากการตัดต้นไม้ในเขตป่าและการปรับสภาพพื้นที่ ถือเป็นต้นเหตุของภาวะโลกร้อน โดยป่าไม้มุกดาหารนำหลักฐานต่างๆที่เก็บไปในวันนี้ไปทำการคำนวณค่าเสียหายทางแพ่ง เพื่อนำไปเรียกค่าเสียหายตามกฎหมาย การเก็บตัวอย่างดินมีทั้งหมดที่ลานพญานาคจำนวน เจ็ด จุด และเก็บตัวอย่างดินพื้นที่ใกล้เคียงลานพญานาคอีกหนึ่งจุด เพื่อนำไปเปรียบเทียบความอุดมสมบูรณ์ของดิน ผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังนายวีระสายแก้ว หัวหน้าหน่วยป้องกันป่าที่มหสองวงเล็บดงหลวง ได้ให้ข้อมูลว่า โทรสอบถามการเข้าเก็บตัวอย่างดินในครั้งนี้ เพื่อจะนำไปคำนวณตามสูตรของการคิดค่าเสียหายก็จะมีคำนวณการลาดเอียง ความสมบูรณ์ของดินทั้งก่อนและหลังก่อสร้างเพื่อไปประเมินมูลค่าความเสียหายของสภาพป่าตามข้อหาที่แจ้งไปแล้ว คือพรบป่าสงวนแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด มาตรา สิบสี่ ฐานยึดถือครอบครองเข้าทำประโยชน์ ทำให้เสื่อมเสียสภาพป่าสงวนแห่งชาติ ถ้าป่าสมบูรณ์ค่าเสียหายก็จะแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ความเป็นสภาพป่า แต่ตอนนี้เรทราคาค่าเสียหายยังบอกไม่ได้เพราะต้องนำหลายอย่างมาประกอบกัน รวมถึงต้นไม้ที่ถูกตัดไปมีความสูงเท่าไหร่ คดีน้องชมพู่ หนุ่มกรรชัยชี้แจง ปมพบเส้นผมน้องชมพู่เผยหลักฐานตำรวจ ไม่ใช่อย่างที่เรารู้ คุณหนุ่มกรรชัยอธิบายถึงประเด็นเจอเส้นผมของน้องชมพู่ถูกตัดในรถลุงพล ตำรวจมีวิธีการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์จนทราบได้ เผยหลักฐานข้อมูลตำรวจที่ไม่มีใครรู้ เห็นแล้วจะอึ้ง รอดูในชั้นศาล คุณหนุ่มกรรชัยกล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ถึงข่าวใหญ่กรณีของลุงพล นอกจากพูดถึงเรื่องคดี และข้อวิพากษ์วิจารณ์ถึงการตั้งข้อหา สาม ข้อหา คือพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันสมควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งที่ป้าแตนหรือทนายตั้มออกมาโต้แย้งถึงเรื่องของเส้นผมในรถลุงพลว่าเจอเส้นผมน้องชมพู่เป็นเรื่องปกติ หนุ่มกรรชัยอธิบายว่าตำรวจมีวิธีทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบ โดยพบผมที่ถูกตัดจากศีรษะของน้องชมพู่ไปตกในรถลุงพล เขาตรวจสอบโดยใช้แสงซินโคตรอน ว่าผมที่เจอในรถต่อกับผมที่หัวน้องชมพู่ได้ พิสูจน์ว่าวัตถุนั้นเป็นชิ้นเดียวกันหรือเปล่า มันตรวจได้หมด ตำรวจถึงได้มั่นใจว่าผมที่ตัดจากหัวน้องมา สามสิบหก เส้น หนึ่ง หรือ สอง ในนั้น ไปอยู่ในรถลุงพล คือหนึ่งในหลักฐาน ส่วนเส้นผมหรือเส้นขน อีกสามเส้นที่พบที่ตัวน้องชมพู่ เจอผมที่ขาดไปแล้ว ไม่มีรากผมก็ไปตรวจด้วยวิธีไมโทคอนเดรีย DNA ฝั่งแม่ของน้องชมพู่ และเจอว่าเป็นใคร ซึ่งก็เชื่อมโยงไปถึงลุงพลได้ หนุ่มกรรชัยยังกล่าวตอนหนึ่งว่า ฟังข่าวแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝั่ง ฝั่งลุงพลก็มีโอกาสสู้ได้เพราะศาลยังไม่ได้ตัดสินก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ทางฝั่งของตำรวจ ก็คงต้องทำงานหนัก ทนายตั้มบอกว่า รู้แนวทางในการต่อสู้เตรียมไว้หมดแล้ว แต่อีกมุมหนึ่ง ถ้าจะวิเคราะห์กันตรงๆ เรื่องนี้ปีกว่าแล้ว ความคิดเห็นส่วนตัว ถ้าตำรวจจะจับแพะ สามถึงสี่ เดือนคงจับไปแล้ว แต่เรื่องนี้สังคมโจษจันกัน ถ้าตำรวจทำเรื่องนี้ออกมาผิดพลาด อายตำรวจคงไม่ยอม ผมเชื่อแบบนั้น ตำรวจไม่ยอมอายแน่กับเรื่องแบบนี้ ในคดีนี้ เพราะสิ่งที่เรารู้ๆกันมา ไม่ว่าจะหลักฐานหรืออะไรมันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตำรวจเขาไม่ได้เปิดเผยออกมา มันอยู่ในสำนวนหมดแล้ว เราไปดูกันในศาล เขาบอกว่าเห็นแล้วจะอึ้งว่ามันคืออะไร ไม่ใช่อย่างที่เรารู้ ทนายรู้ หรือใครรู้ เขาบอกมีอะไรอีกมากมาย มากกว่านั้นเยอะ สิ่งที่ตำรวจเขาเตรียมไว้ พิรุธคดีน้องชมพู่ พิรุธลุงพลอีก เรื่องเส้นผมน้องชมพู่ ไทม์ไลน์ สามสิบแปด นาทีที่หายไป DNA บนตัวน้อง จากกรณีที่คุณสรยุทธ์และคุณออยนักข่าวช่องสามได้พูดคุยถึงพิรุธเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่โดยมีข้อความดังนี้ นอกจากนี้ยังมีพิรุธใหญ่เรื่องหนึ่งคือ เรื่องผมของน้องชมพู่ที่ถูกสับและตกในรถของลุงพลสามสิบหกเส้นโดยเป็นลักษณะของเส้นผมแหว่งไป ลักษณะไม่ใช่การเอากรรไกรตัดแต่เป็นการสับผมกับดินซึ่งต่อมา เมื่อผ่านกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็พิสูจน์ได้ว่าเส้นผมนี้เป็นเส้นผมของน้องชมพู่ นอกจากนี้จากการตรวจพิสูจน์ศพในตอนแรกที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ทางแพทย์ลงความเห็นว่าไม่มีร่องรอยการถูกล่วงละเมิด แต่พอไปตรวจที่โรงพยาบาลตำรวจพบว่ามีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดซึ่งจริงๆแล้วการที่อวัยวะเพศมีร่องรอยนั้นเพราะเครื่องมือแพทย์ที่ใช้ในการตรวจหา และพอลุงพลไปออกรายการโหนกระแส และทราบผลการชันสูตรว่า น้องโดนล่วงละเมิดทางเพศลุงพลก็ร้องไห้หนักมาก นอกจากนี้ยังมีเรื่องของไทม์ไลน์ลุงพลที่หายไปสามสิบแปดนาที ที่ลุงพลตอบไม่ได้ว่าหายไปไหนถ้าโดนถามย้ำๆก็จะ ให้คำตอบที่ไม่ชัดเจนบางทีก็บอกว่าทำอย่างหนึ่งอีกอย่างก็ทำอย่างหนึ่ง ซึ่งลุงพลบอกว่าไม่จำเป็นต้องพูดความจริงที่เหมือนกันทุกครั้ง บางอย่างก็จำได้บางอย่างก็จำไม่ได้เหมือนกัน ด้านนักข่าวเองก็เคยถามลุงพลว่าจะเป็นอย่างไรถ้าสมมติว่าหมายจับมาออกที่ลุงพลและมีร่องรอย DNA ของลุงพลในนั้น ลุงพลบอกว่าวันนั้นเขาทั้งร้องไห้ทั้งเหงื่อออกอาจเป็นไปได้ที่จะมี DNA ของตนตกลงบนตัวของน้องแต่เมื่อไปถามผู้เชี่ยวชาญบอกว่าในเหงื่อมี DNA หรือไม่ ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าไม่มีหากเป็นขี้ใครหนังกำพร้าถึงจะมี ในขณะที่เมื่อนักข่าวไปถามผู้ต้องสงสัยคนอื่นๆว่าจะเป็นอย่างไรถ้าโดนหมายจับ ผู้ต้องสงสัยคนอื่นยืนยันว่าตนไม่มีทางที่จะเป็นผู้ต้องสงสัยอย่างแน่นอนเพราะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ถ้ามีหมายจับมา ต้องเป็นการจับแพะชัวร์ จับพิรุธคดีน้องชมพู่จับโป๊ะลุงพลพบในปากน้องชมพู่มีร่องรอยคล้ายโดนอุดปากคาดผู้ต้องหาคิดว่าน้องตายทั้งที่ยังมีชีวิต ทั้งนี้คุณออยนักข่าวช่องสามที่ลงพื้นที่ตั้งแต่มีข่าวได้ออกมาเปิดเผยกับคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาถึงคดีนี้ว่าหลักฐานหนึ่งที่สำคัญในคดีนี้คือตำรวจพบว่าในปากของน้องชมพู่มีรอยช้ำเหมือนมีใครอุดปากเอาไว้ตอนที่น้องหายตัวไปนั้นคาดว่าน้องอาจจะโดนเอามือปิดปากจนหมดสติแต่น้องไม่ได้เสียชีวิตในทันทีผู้ต้องหาเลยอาจจะตกใจเลยมีการเอาน้องไปไว้ในกอไผ่แล้วลุงพลไปส่งพระแต่เรื่องนี้ไม่มีใครเห็นเป็นการคาดการณ์เพียงเท่านั้นตอนนั้นผู้ต้องหาอาจจะเข้าใจว่าน้องชมพู่เสียชีวิตไปแล้วแต่จริงๆน้องชมพู่ยังไม่เสียชีวิตแต่กำลังร่อแร่ไม่มีแรงเพราะก่อนหน้านี้น้องกินข้าวไข่เจียวไปแค่หนึ่งคำและกินน้ำไปนิดหน่อยจากนั้นผู้ต้องหาก็อุ้มน้องไปที่ภูเหล็กไฟเพื่ออำพรางศพด้วยการถอดเสื้อผ้าถอดรองเท้าเอาไปวางกระจายกระจายกันเรื่องนี้มีพิรุธคือน้องชมพู่ยังถอดเสื้อผ้าเองไม่ได้และหากพยายามถอดเองก็ต้องพันกันแต่เสื้อผ้าถอดออกมาอย่างเรียบร้อยและเรื่องรองเท้าก็วางไว้อย่างเรียบร้อย เก้าหนึ่งไปอยู่ข้างหน้า เก้าหนึ่ง อยู่ข้างหลังและนอกจากนี้นะครับคุณสรยุทธ์ยังย้ำจุดยืนนำเสนอข่าวลุงพลในฐานะคดีอาชญากรรมไม่ใช่เซเลบทั้งนี้สรยุทธ์นะครับบอกว่าตอนนี้ถือว่าลุงพลยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แต่เมืองไทยก็ไม่เคยเห็นปรากฏการณ์ที่ผู้ต้องหามีแฟนคลับมีเซเลบมาก่อนการนำเสนอข่าวเรื่องนี้ของช่องสามนั้นอาจจะน้อยกว่าปกติทั้งที่นักข่าวต้องไปทำข่าวมาเยอะซึ่งนักข่าวก็ไม่ได้น้อยใจอะไรแม้จะติดตามข่าวมาตั้งนานการนำเสนอข่าวลุงพลนั้นต้องบอกว่าเราไม่ได้นำเสนอลุงพลในฐานะเซเลบคดีฆาตกรรมการที่เสนอข่าวว่าลุงพลไปกินข้าวโงเห้งเป็นอย่างไรไปห้างแล้วห้างแตกขายอาหารเสริมแต่เรากำลังเสนอคดีอาชญากรรมของเด็กคนหนึ่งตนมองเรื่องนี้เป็นคดีอาชญากรรมคดีหนึ่ง